เพื่อนมาเพื่อนมาดูเขาตัดหญ้านะครับ ผมทุกวันนี้นะครับ ผมต้องใช้รถตัดนะครับผมเนาะ เพราะว่าที่มันกว้างมันสนามฟุตบอลนั้นสวนใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้รถนะครับ ผมเพราะว่าเอาเครื่องเล็กตัดมันไม่ไหวนะครับ มันเหนื่อยนะครับเป็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับ ผมนะดูนะดูนะครับผม ก็เรียกว่าตัดหญ้าแบบสมัยใหม่นะครับผม เป็นไงนะดูนะครับดูนะนะเครื่องตัดหญ้าเขานะครับผมนะครับเห็นไหม โอ้โหเรียบแป๊ดเลยนะครับ ผมดูโอ้โหนะนะ นี่แหละครับ ผมตัดหญ้าแนวใหม่นะครับ ผมไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนก็ใช้เครื่องเล็กๆกันนะ เออเครื่องที่สะพายหลังอ่ะนะทุกวันนี้เห็นไหมถ้าสนามใหญ่ๆต้องแบบนี้ครับผม เอ่อถ้าเป็นสนามหน้าบ้านเราก็ใช้เครื่องแบบสะพายได้นะครับผมอันนี้สนามมันใหญ่เนาะ เราจะไปตัดอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับผมเอ่อขอมีอุปกรณ์ครบนะครับ ผมตรงนี้ใช้เครื่องจักรเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ ผมเป็นไงนะครับโอ้สุดยอดนะครับ ผมทุกวันนี้พัฒนากันโอ้โหโลกเราทุกวันนี้นะ อืมดูเลยครับผม สบายนะครับ ผมคนเดียวก็ตัดทั้งสนามได้นะครับผม <laughs> แน่นอนมากนะครับ ผมเนาะ นี่แหละครับผม การตัดหญ้านะครับ ที่สนามกว้างๆก็ต้องใช้รถแบบนี้แหละนะครับ ใช้เครื่องจักรนะพูดง่ายๆเนาะ แต่ก่อนแค่เครื่องตะไคร้หลังนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วแต่ก่อนแต่ตะขมีดตะขอเนาะแต่ก่อนเนาะแต่ว่านี่เป็นไงนะครับผม เอ่อเรียบเลยนะครับ อืมขนาดดูดูเตียนมากนะดูสั้นจูเลยนะ ง่ายคนเดียวก็ตัดได้นะครับผม ถ้าไปใช้คนตัดก็โหวันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับนี่เนาะ เออ วันหนึ่งไม่เสร็จหรอกตั้งสามสี่วันนั่นนี่แป๊บเดียวนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับ ตัดหญ้าครับดูกันตัดหญ้านะครับผม ก็ใช้แบบนี้กันแล้วนะครับผมปลอดภัยด้วยนะครับผมไม่ใช้เครื่องไงสะพายหลังเดี๋ยวก็โดนกระเด็นโดนหิน โดนหน้าแข้งโดนตากันนะครับผมอันนี้สบายครับผมดูเลยครับผม พัฒนาไปไกลแล้วนะครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะครับผม ประหยัดเวลาด้วยเนาะสะอาดด้วย เออ ก็ นั่นแหละครับนั่นแหละครับผม สนามฟุตบอลเขาก็ใช้แบบนี้นะเขาไม่ใช่คนตัดหรอกเขาใช้รถตัดนะครับผมดูนะแป๊บเดียวนะโอ้แล้วหน้ากว้างด้วยนะ อ่านะครับผมขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะครับผมดูวิธีตัดหญ้าแบบไม้นะครับผมแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมนะครับผม ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม